สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์สำเร็จรูป วิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับบทเรียนเรื่อง การลดปัญหาความขัดแย้ง โดยคุณครูเบญญาภาพุ่มจันทร์ หรือคุณครูวิว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราเข้าไปเรียนกันเลยค่ะ ความขัดแย้งหมายถึงอะไร ความขัดแย้งหมายถึงสิ่งที่มีความเห็นไม่ตรงกัน หรือการกระทำที่ไปด้วยกันไม่ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งความขัดแย้งนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาในสังคมที่มีคนมาอยู่ร่วมกันตั้งแต่2คนขึ้นไป เราอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันกับคนที่อยู่ร่วมกันก็ได้ นั่นนำไปสู่ความขัดแย้งค่ะ และความขัดแย้งก็มีความรุนแรงหลายแบบ ความขัดแย้งบางครั้งอาจจะไม่ส่งผลอะไรเลยกับเราก็ได้ แต่ในบางครั้งเนี่ยความขัดแย้งอาจนำไปสู่การสูญเสียซึ่งชีวิตและทรัพย์สินของเราก็ได้ค่ะ ประเภทของความขัดแย้ง ความขัดแย้งมีอยู่2ประเภทได้แก่ 1. ความขัดแย้งที่เกิดจากความคิดเห็น หมายถึงการมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือว่าแตกต่างกันระหว่างบุคคล และ 2. ความขัดแย้งที่เกิดจากการกระทำ หมายถึงการกระทำที่ไม่ลงรอยกัน ขัดขืน หรือต่อต้านกันระหว่างบุคคลค่ะ ต่อไปเรามาดูปัญหาและสาเหตุของความขัดแย้งในสังคมกันดีกว่านะคะว่ามีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลย ประเด็นที่ 1 เรื่องของความเชื่อที่แตกต่างกัน จริงๆแล้วเนี่ยความเชื่อนะคะเป็นเรื่องเฉพาะตัวของบุคคลว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีความเชื่อแบบไหนก็แล้วแต่เขา แต่ในบางครั้งเนี่ยความเชื่อก็ส่งผลให้คนเนี่ยทะเลาะกันได้ หรือขัดแย้งกันได้ เช่น เรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนา หรือความคิดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเรื่องภูตผีวิญญาณที่คนมักจะเอามาเป็นประเด็นในการสร้างความขัดแย้งหรือว่าทะเลาะกันนะคะ ประเด็นที่ 2 เรื่องของการแข่งขันกัน เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่การแข่งขันเนี่ยใช้วิธีการที่ไม่ยุติธรรมในการตัดสิน หรือความต้องการที่จะเอาชนะมากเกินไปของคนจนทำให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ยอาจจะส่งผลให้เกิดความรุนแรงนำไปสู่ความขัดแย้งได้เช่นเดียวกันนะคะ ประเด็นที่ 3 เรื่องของความอิจฉาริษยา ตัวอย่างก็เช่นเรื่องของพี่กับน้องนะคะที่อิจฉากันนำไปสู่การทะเลาะกัน หรือว่าความอิจฉากันระหว่างเพื่อนกับเพื่อน หรือระหว่างคนในสังคมที่ไม่อยากให้ใครได้ดีไปกว่าตนเองอย่างเงี้ยก็มักจะหาประเด็นที่มาทำร้ายว่าร้ายคนอื่น หรือกลั่นแกล้งคนอื่น ถ้าคนอีกฝ่ายหนึ่งรู้ตัวเนี่ยอาจจะไม่พอใจเกิดการโต้เถียงกันทะเลาะกัน หรือนำไปสู่การทำร้ายร่างกายกันในที่สุดนะคะ ประเด็นที่4นะคะ ในเรื่องของการไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น นะคะ ก็มักจะเป็นเรื่องของการยึดถือความเห็นของตัวเองเป็นสำคัญว่าความคิดเห็นเราถูกต้องที่สุดนะคะ ยิ่งใหญ่ที่สุด ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ย ก็มักจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเนี่ยไม่พอใจมากๆ เกิดโมโหขึ้นอาจจะมีการด่าทอตอบโต้กลับหรือการใช้ความรุนแรงใส่กันได้นะคะ ประเด็นที่5นะคะ ในเรื่องของการแข่งแย่งผลประโยชน์กัน เพราะว่า เวลาใช้คำว่าแข่งแย่งเนี่ยนั่นแสดงให้เห็นว่าต่างฝ่ายต่างก็อยากจะได้ผลประโยชน์ส่วนนี้นะคะ อาจจะนำไปสู่การหาวิธีการที่มันไม่ดี อย่างเงี้ยมันผิดกฎหมาย การใช้กำลังกลั่นแกล้งกันนะคะ มากสุดอาจจะส่งผลต่อ ชีวิตและทรัพย์สินได้เลยนะคะ ถ้ายิ่งคนนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลในสังคมอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปในเรื่องของค่านิยมที่แตกต่างกันนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เป็นประเด็นที่ถือว่าฮอตฮิตในสังคมไทยเราเลยนะคะ เช่น ปัจจุบันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งกันทางความคิดในเรื่องคนที่มีความ อนุรักษ์นิยมนะคะ รูปแบบเดิมๆ พฤติกรรมเดิมๆนะคะ หรือการ ขัดแย้งกันระหว่างความคิดเก่ากับความคิดใหม่ๆ อย่างเงี้ย นักเรียนอย่างเงี้ยกับคุณครูอย่างเงี้ยนะคะ เช่นในเรื่องของแบบเดิมวัฒนธรรมทางโรงเรียนแบบเดิมๆ ก็คือนักเรียนต้องไหว้สวย ผมดำ เด็กหญิงใส่กระโปรงยาว เด็กชายไว้ผมทรงนักเรียนนะคะ ซึ่งนักเรียนในปัจจุบันหรือว่าคนรุ่นใหม่ก็มองว่าวิธีการแบบนี้มัน ดูจำกัดสิทธิของเรามากเกินไปหรือเปล่า อย่างเงี้ย มันดูล้าหลังไปไหมที่เราจะต้องตัดทรงผมแบบเดิม หรือว่าสวมเครื่องแบบที่เน้นเพศ เน้นอะไรที่มันชัดเจน ทั้งที่ในปัจจุบันนี้มีเรื่องของเพศที่หลากหลายยิ่งขึ้น อย่างเงี้ย ก็จะกลายเป็นความขัดแย้งทางความคิดนะคะ ที่เป็นประเด็นในสังคมตอนนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามดูในข่าวได้สำหรับเรื่องเกี่ยวกับค่านิยมต่างๆ อันนี้จะไม่ค่อยรุนแรงมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความคิด แต่มันจะรุนแรงก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีการใช้กำลังกันเกิดขึ้น ก็จะส่งผลให้เกิดความรุนแรงได้เหมือนกันนะคะ ประเด็นต่อไปนะคะ การตำหนิติเตียนผู้อื่น บางคนเนี่ยเขาตำหนิก็เพื่อหวังดีต่อเราอยากให้เรา ทำตัวให้มันถูกต้องไปในสิ่งที่ดีที่ควรนะคะ แต่บางคนเนี่ย ตำหนิคนอื่นถือว่าเป็นเรื่องแบบปกติเลยอย่างเงี้ยชอบตำหนิเขาทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตำหนิเราอยู่ได้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นการตำหนิแบบนี้เนี่ยอีกฝ่ายที่โดนก็จะรู้สึกกดดัน บางครั้งอ่ะเนี่ยถ้า อีกฝ่ายหนึ่งทนไม่ไหวอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะใช้กำลังหรือทะเลาะกันขึ้นได้นะคะ ต่อไปประเด็นสุดท้ายนะคะ การมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน จริงๆนะคะ หลายๆประเด็นเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคน แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่มันมีคนเข้าไปยุ่งเกี่ยว หรือวิพากษ์วิจารณ์แรงๆ ด่าว่าแรงๆเนี่ย มันก็จะส่งผลให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่พอใจนะคะ นำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ปัญหาความขัดแย้งเนี่ยมันก็มีอยู่มากมายในสังคม อย่างที่บอกก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเรามาอยู่ร่วมกันตั้งแต่2คนขึ้นไป มันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่คนเราจะทะเลาะกัน หรือว่ามีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้นะคะ ยิ่งถ้าเราติดตามข่าวสารในสังคมมันมีอีกหลายประเด็นเลย ทั้งเรื่องของความคึกคะนองนะคะ มีอีกมากมายเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันถือว่า มันเป็นปกติในสังคมเรานะคะ ที่จะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น แต่มันจะไม่ปกติก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีการใช้ความรุนแรงใส่กัน ตั้งแต่ด่าแรงๆ นะคะ ตีกันนะคะ ฆ่ากัน ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการผิดกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้จะถือว่าเป็นสิ่งที่รุนแรงแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆตามปกติเนี่ยคนเรามันก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันอยู่แล้ว ถือว่าเป็นปกติของสังคมที่มีคนมาอยู่ร่วมกันนะคะ พอเราเห็นนะคะว่าความขัดแย้งกันในสังคมเนี่ยมันมีประเด็นต่างๆมากมายเลย แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแก้ไขปัญหาเนี้ยเราทำได้ไหม จริงๆแล้วทำได้นะคะ โดยใช้วิธีการที่เรียกว่าการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธี สันติวิธีก็คือการใช้เหตุผลนะคะ การไม่เอาอารมณ์นะคะ หรือว่ากำลังเนี่ยมาตัดสินในการแก้ปัญหานะคะ มันก็มีอยู่หลากหลายวิธีนะคะ มีอยู่ประมาณ 3 วิธี เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าวิธีการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะคะ ข้อที่1นะคะ เราควรกระทำอย่างสงบโดยไม่ใช้ความรุนแรงนะคะ ตัวอย่างก็เช่นเวลาที่เราทะเลาะกับเพื่อนเนี่ย ถ้าเราตีกันด่ากันเนี่ย เรื่องมันก็จะยาวไม่จบไม่สิ้น แต่ถ้าเราลองใจเย็นๆนะคะ แล้วค่อยๆพูดเคลียร์กันอย่างเงี้ย ด้วยเหตุผลค่อยๆไกล่เกลี่ยกันเวลาทะเลาะกับเพื่อนหรือทะเลาะกับใครก็ตามอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยให้ปัญหานั้นเนี่ยมันเบาลง มันค่อยๆที่จะค่อยๆแก้ไปได้อย่างเงี้ยนะคะ หรือในบางครั้งเราอาจจะหลีกเลี่ยงคือไม่ต้องพูดอะไรกันเลยเงียบไปเลยดีกว่าอย่างเงี้ย นะคะ ก็จะลดความรุนแรงได้แต่ปัญหาจะไม่เคลียร์นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจบปัญหานี้สักทีเนี่ย เราก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ปัญหามันก็จะทุเลาลงนะคะ ต่อไปนะคะ วิธีที่2นะคะก็คือการขจัดเงื่อนไขของความรุนแรงนะคะทำได้ยังไงก็คือการดูแลไม่ให้เกิดการละเมิดสิทธิผู้อื่นเกิดขึ้นนะคะการให้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นหรือเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วมในชุมชนอย่างเงี้ยนะคะการปฏิบัติต่อคนอื่นนะคะเพื่อนๆหรือว่าใครก็ตามในสังคมเนี่ยอย่างเท่าเทียมกันไม่แบ่งแยกว่านี่คือคนรวยนะนี่คือคนจนนะอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องคำนึงว่าเขาเป็นคนชาติไหน หรือว่าเป็นคนศาสนาอะไรบางคนเนี่ยนะคะพอเห็นว่าเป็นคนต่างชาติเข้ามาเราก็จะโอ้นะคะดูให้เกียรติเขาเกินไปอย่างเงี้ยแต่พอคนในชาติตัวเองก็ ปฏิบัติกันอย่างนั้นงั้นแหละอย่างเงี้ยเกิดความไม่เท่าเทียมกันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องขจัดก็คือทำให้มันหมดไปในเรื่องของวิธีการเหล่านี้ที่มันจะไปลดทอนคนอื่นหรือทำให้เกิดประเด็นของความไม่เข้าใจในสังคมเกิดขึ้นนะคะปัญหาเหล่านี้มันก็จะทุเลาลงได้ค่ะ ต่อไปนะคะวิธีการที่3นะคะเกี่ยวกับการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธีนะคะก็คือการสร้างทัศนคติที่ดีในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติทัศนคติเนี่ยเป็นสิ่งที่มันอยู่ข้างในตัวเรานะคะมันต้องแบบเป็นการปรับความคิดของเราก่อนนะคะตัวอย่างก็เช่นการรู้จักเอื้ออาทรคนอื่นนะคะรู้จักแสดงความห่วงใย นะคะแล้วก็พยายามช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยมีความใจกว้างมีความเปิดเผยนะคะไม่มีปราศจากความคิดที่มันแบบร้ายๆต่อคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นการสร้างทัศนคติก็คือจะเป็นการปรับจากข้างในความคิดจิตใจของเรานะคะอันนี้ก็คือเป็น3วิธีนะคะที่จะช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยใช้สันติวิธีเท่าที่ดูก็จะเป็นวิธีที่แบบเราต้องใช้เหตุผลนะคะใช้ความใจเย็นไม่ใช้อารมณ์นำอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ถูกที่ควรนะเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแก้ไขปัญหาด้วยความรุนแรงเนี่ยแน่นอนว่าปัญหามันจะไม่จบไม่สิ้นจนกว่าหนุ่นอีกฝ่ายหนึ่งจะบาดเจ็บเสียชีวิต นู่นนะคะในบางกรณีปัญหามันถึงจะจบแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่จบนะคะเพราะมันก็จะมีเรื่องของคดีความนะคะขึ้นมาเกี่ยวข้องอีกนะคะก็คือยิ่งถ้าเราใช้ความรุนแรงเนี่ยมันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะดังนั้นเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการใช้สันติวิธีซึ่งมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะที่เราจะนำมาเลือกแล้วก็ปรับใช้กับปัญหาความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในสังคมนะคะ เรามาดูบทสรุปของบทเรียนในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้งและการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะคะ เพราะว่าปัญหาความขัดแย้งเนี่ยมันเกิดจากความไม่เข้าใจกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะลดปัญหาความขัดแย้ง มันก็จะมีวิธีการคือเราต้องทำความเข้าใจซึ่งกันและกันก่อนว่าคนแต่ละคนเนี่ยมีความคิดความเชื่อมีวิธีการที่มันแตกต่างกันนะคะ เราควรที่จะยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราบังเอิญหรือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเข้าสู่การมีปัญหามีความขัดแย้งกันเนี่ยเราจะต้องค่อยๆคิดแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนั้นด้วยสันติวิธีนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง เพราะอย่างที่บอกคือความรุนแรงเนี่ยมันจะทำให้ปัญหานั้นมันเกิดขึ้นต่อไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นบทสรุปของบทเรียนในวันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นช่วงของแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนนะคะอ่านข่าวต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามลงในสมุดนะคะ โดยที่นักเรียนไม่ต้องเขียนเนื้อหาข่าวลงไปนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะ ลงในสมุด เขียนกิจกรรมที่ 3 การลดปัญหาความขัดแย้งนะคะ เขียนคำชี้แจงนะคะ แล้วก็เขียนข้อที่ 1 นะคะ ให้เราอ่านเหตุการณ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ เผื่อใครที่ไม่สะดวกในการอ่านเพราะว่าจอเล็กนะคะ ไม่สนโลก นักเรียนนักเลงยกพวกตีกันยับ ชาวบ้านหวิดโดนลูกหลงนะคะ เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 26 ตุลาคม พศ 2563 มีคลิปถูกแชร์นะครับ เป็นเหตุการณ์นักเรียนอาชีวะ 2 สถาบัน ยกพวกไล่ตีกันยับช่วงกลางซอยอุดมเดช ตำบลบางเมือง อำเภอบางเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยในคลิปพบว่าฝ่ายหนึ่งสวมชุดนักเรียนอาชีวะนะคะ สวมหมวกกันน็อกประมาณ 6 คน มือถืออาวุธพร้อมปะทะนะคะ ขณะที่อีกกลุ่มมีมากถึง 10 คน พร้อมอาวุธครบมือเช่นเดียวกัน จากนั้นจึงเกิดเหตุการณ์ตะลุมบอนกัน สร้างความเดือดร้อนให้คนในพื้นที่ ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีประชาชนในพื้นที่ที่สัญจรผ่านไปมา ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ได้เร่งตรวจสอบหลักฐาน เพื่อจับกุมตัวกลุ่มผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไป จบข่าว เอาละค่ะ จากข่าวเมื่อกี้นะคะที่ จบไปนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเขียนเฉพาะวันที่คำสั่งแล้วก็ส่วนของตอบคำถามนี้นะคะ ลงไปในสมุดนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเขียนเนื้อหาข่าวลงไปเพราะว่ามันยาวนะคะคำถามมีอยู่ 4 ข้อนะคะ จากข่าวเมื่อกี้นะคะ ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะคะ ให้นักเรียน คิดอ่านฟังแล้วก็ตอบลงไปนะคะ ข้อที่2 นักเรียนคิดว่าสาเหตุของปัญหานี้คืออะไรนะคะสำหรับใครที่ไม่แน่ใจนะคะ อาจจะย้อนไปดูนะคะในช่วงของสาเหตุและก็ ปัญหานะคะที่ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งประกอบก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่อ่านแล้วรู้เลย นักเรียนก็ตอบลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่3 ผลที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้คืออะไรนะคะ ทุกความรุนแรงนะคะ ส่งผลอะไรให้นักเรียนเขียนออกมานะคะ ในข่าวนะคะ ประชาชนอาจจะไม่ได้รับความเดือดร้อนในแบบตรงๆ แต่ว่าในความรู้สึกความหวาดกลัวอะไรเงี้ยมันก็จะมีอยู่ หรือว่าตัวของคนที่ไปตีกันนั่นแหละนะคะ จะเกิดผลอะไรขึ้นลองเขียนดูนะคะ ข้อที่4 นักเรียนจะเสนอวิธีการแก้ปัญหานี้อย่างไร เพื่อไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกนะคะ นักเรียนลองคิดดูสิว่าถ้านักเรียนเป็นเพื่อนของเขาหรือว่าเป็นคนที่รักษากฎหมาย นักเรียนจะทำยังไงดี เพื่อที่ปัญหานี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีก แต่ขอเป็นวิธีการที่ เรียกว่าสันติวิธีไม่ใช้ความรุนแรงนะคะ ลองดูสิว่ามันมีวิธีการอะไรบ้างในปัญหานี้ลองเขียนมาดูนะคะ นี่ก็เป็นแบบฝึกหัดนะคะ 1 ชิ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ขอแค่นักเรียนลองคิด แล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแค่นั้นเองค่ะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนนะคะ เรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งและการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธีนะคะ โอ้โห วันนี้ยาวมากเลยนะคะ เพราะว่าต้องใช้การอธิบายให้นักเรียนมากหน่อยนะคะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกันมากๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความละเอียดอ่อนในสังคมนะคะ แล้วก็ถ้าใครฟังจนจบโดยที่ไม่ข้ามเนี่ย นักเรียนจะได้ประเด็นนะคะ ได้ประโยชน์จากการเรียนในวันนี้มากๆเลย คุณครูไม่อยากให้นักเรียนข้าม อยากให้นักเรียนฟังนะคะ ถึงแบบไม่ได้ดูตลอดเนี่ย แค่นักเรียนเปิดฟังเสียงของคุณครูเนี่ย คุณครูก็ดีใจแล้วนะคะ เอาละค่ะ เวลาก็ มากพอสมควรแล้วนะคะสำหรับวันนี้บทเรียนออนไลน์สำเร็จรูปวิชาสังคมศึกษานะคะ ในเรื่องของ การลดปัญหาความขัดแย้งก็จบลงไปแล้วนะคะ พบกันใหม่บทเรียนหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย